สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมและแนะนำการใช้เจ้าตัว MIDI Keyboard ของทางค่าย Arturia นะครับผมเป็นรุ่น MINILab3 นะครับ USB-C นะครับผมที่เขาได้ติดไว้กับตัวคีย์บอร์ดนะครับพอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยครับ ไฟก็จะติดประมาณนี้เลยนะครับผมสีสันสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีไฟประมาณนี้ครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็สามารถเล่นคีย์บอร์ดได้แล้วนะครับผมก็จะกดแล้วก็มีเสียงตามออกมานะครับ ต่อมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยครับที่ผมจับอยู่เขาเรียกว่า fader นะครับผมจะเพิ่มความดังเบาของเสียงนะครับผมตามที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้นะครับผม ประมาณนี้เลยครับ